يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بع ربشرح لي صدر ويسل لي أمر وحل الأقدام من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺ س ฮ ح ا ะ ه และลาได้ทรงโปรดประสบกับบรรดาท่านพี่น้องผู้ที่กำลังร่วมให้เกียรติในการรับชมรับฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอชูโกะขอบคุณต่ออัลลอฮ์สุบฮานะหัวจาลาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่อัลลอฮ์สุบฮานะหัวจาลานั้นได้ทรงให้เราทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสดําเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ในสภาพที่เรานั้นมีลมหายใจและเนี่ยมัดความโปรดปานที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือการที่อัลลอฮ์สุบฮานะหัวจาลานั้นได้ทรงให้เราเนี่ยมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ในสภาพที่เราเนี่ยเป็นมุสลิม ที่อัลลอฮฺสุบฮานะหัวตะลาให้เราเป็นมุสลิมดําเนินชีวิตอยู่ในสภาพที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันเป็นความปรดปาแลมันเป็นเนี่ยมที่ยิ่งใหญ่อย่างมากเลยนะครับที่เรานั้นจะต้องขอบคุณชูโกต่ออัลลอฮฺสุบฮานะหัวตะลาฉะนั้นในเรื่องของความโปรดปรานเนี่ยมัดต่างๆมากมายที่อัลลอฮฺสุบฮานะหัวตะลาได้ทรงให้เราต่างๆนานามากมายเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคํานวณและนับมันได้เลยฉะนั้นหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาก็คือการที่เรานนั้้จะตอง ลาอิงชาการตุมและอาซีดันนะกุมก็คือการขอบคุณต่อเราเอลเราบอกว่าถ้าหากว่าสุเา้าทั้งหลายนั้นขอบคุณเนี่ยนะฉันเนี่ยก็จะเพิ่มพูนให้กับสุเา้าอันมากมายฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกทกท่านวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสดําเนินชีวิตอยู่ในสภาพที่เป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธาและสิ่งสําคัญในขณะที่เราตื่นนอนเข้าเข้านอนเนี่ยนะครับระหว่างที่เราตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนเนี่ยนะ วิถีชีวิตการดําเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักเป็นสิ่งที่เราจะต้องคํานึงอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเราเนี่ยหมดเวลาไปกับอะไรบ้างฉะนั้นท่านอบดุลเลฮะหะลยฮิวะสลัมได้ทรงตระหนักได้ทรงสัมทับได้ทรงได้ทรงกล่าวไว้ว่าเนียมัตานมักบูนฟีฮิมากะซีรุม,มินันนนสท่านอับดุลบอกว่า,วาเนียมัตสองเนียมัตความโปรดปานที่เป็นสองความโปรดปานที่มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะลืมเนี่ยก็คืออัซเซฮะตุวันฟอรอ สุขภา,ภาพพลานามัยที่ดีและกับเวลาว่างวันนี้พี่น้องที่โคารพรักทุกท่านฮะดิษบทนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่จะมาบอกและทําให้เราเห็นภาพว่าคนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันมากกับคนในยุคอดีตในยุคของบรรดาสา์ซอฮาบะในยุคของบรรดาชนชาวซลฟุซอลแลวเนี่ยเขาเอาเวลาว่างของตัวเองเนี่ยไป,ไปกับอะไรบ้างบุคคลที่เป็นมุฮัดดิษบุคคลที่เป็นนักฮากิมนักฮากฟิซบุคคลที่เป็นมุฟัสซีรีนบุคคลที่เป็นนักฟิกนักวิเคราะห์ ในเรื่องของชีวประวัติแขนงต่างๆในเรื่องของความรู้ศาสตร์วิชาแขนงต่างๆมากมายเนี่ยเขาหมดเวลาว่างของตัวเองเนี่ยไปกับการค้นคว้าวิชาความรู้ฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ได้มองมาที่สังคมบ้านเมืองคนในชุมชนของเราแม้กระทั่งคนที่เป็นคนในครอบครัวของเราเนี่ยเราก็จะพบเห็นได้เลยว่าคนในครอบครัวของเราเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยใช้เวลาว่างของตัวเองเนี่ยไปกับเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระ ไปกับเรื่องที่ไร้สาระจนกระทั่งว่าบางครั้งนเนราลืมสุนนะของท่านอิบิสอล,ลาลฮัวและฮัวัสลัมที่เป็นพื้นฐานสําคัญในการดําเนินชีวิตของเราฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านหน้าที่ของเราคือจะต้องฮาซิบูอังฟุสซุมก็คือการที่เราจะต้องตรวจสอบตัวของเราเองท่านอบิบอกว่าท่านอิบิบอกว่าฮาซิบูอังฟุสซุมสู่เจ้าทั้งหลายจงตรวจสอบจงจงพิจารณาตัวของสู่เจ้าทั้งหลาย เขาเปอะอังตัวหาสบู่ก่อนที่สู่เจ้าทั้งหลายนั่นน่ยจะถูกตรวจสอบหมายความว่าก่อนที่เรานั่นจะถูกอัลลอฮฺสุบฮานะฮุวตาตัลลสอบสวนในวันลกียระมะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเราจะต้องคำานึงอยู่ตลอดเวลาว่าเราได้มีสุนนะในการดาเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับฉะนั้นบางคนนะครับ เป็นบุคคลที่ดำเนินชีวิตยอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยมีแต่สุนนะของท่านนาบับดุล่ววาาลลละฮ์และฮิวะสลัมตั้งแต่ตื่นนอนตลอดจนการอาบน้ำละหมาตจะหล่อจนการเข้าห้องน้ำหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นกิจวัตรประจําวันเนี่ยเขาปฏิบัติตามสุนนะเนี่ยอลัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาการันตีว่าคนแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่บ่งว่าเขาเนี่ยรักอลัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลานะฉะนั้นสิ่งที่มันจะมาบ่งได้ว่าเราเนี่ยรักอัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาจริงเนี่ยก็คือการล่านั้นนนปฏิิบัตตามุะ ขันต์นบีน AH สัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมฉะนั้นอัลลอฮ์บฮานะฮแวะ ت ع ا ลาเนี่ยสั่งใช้ให้ท่านนาบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมเนี่ยไปประกาศไปบอกให้กับบรรดาผู้ควนว่ากุณจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอิง่งกุงจุมตุฮิบบูนัลลอฮ์หากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นต่างก็อ้างว่าพวกท่านนั้นรักอัลลอฮ์ถ้าหากว่าอ้างว่ารักอัลลอฮ์เนี่ยนะท่านอัลลอฮ์ได้สั่งชใช้ท่านนาบีเนี่ยกล่าวว่าฟัตตะบิอูนี ถ้าหากว่าใครก็ตามบนหน้าผืนแผ่นดินนี้เนี่ยที่อ้างว่ารักอัลลอฮ์เนี่ยถ้าอ้างว่ารักอัลลอฮ์จริงๆเนี่ยก็จงปฏิบัติตามฉันเถิดฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครๆก็สามารถที่จะอ้างได้แต่สิ่งที่มันจะมาการันตีว่าเราเนี่ยรักอลัลลอฮ์ س ว ح ا ن ه แลๆก็คือการที่เรานั้นปฏิบัติตามท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลลอฮุวะลาฮิวะสลัมฉะนั้นอัลลอฮ์ سبحانه และก็าะาตาลาเนี่ยจึงจึงกล่าวสำทับจึงกล่าวสั่งใช้ให้บรรดามุมินผู้ศรัทธาไว้ว่า ว่ามาอาจารกุมุตรอซูลูฟะคูรูสิ่งใดก็ตามที่รอซูลได้นำมายังสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยสู่เจ้าทั้งหลายก็จงยึดมันเอามาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันว่ามานะฮะกุมอันหุฝังตะหูและสิ่งใดก็ตามที่รอซูลได้ทรงสั่งห้ามสู่เจ้าทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายก็จงฝังตะหูจงออกห่างจงละทิ้งมันและอย่าไปเป็นบุคคลที่กระทำฝ่าฝืนกล้าในการที่จะกระทำความผิดแบบต่าง ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เนี่ยเราต้องมาตรวจสอบตัวของเราเองว่าเรานั้นปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดสลลัลฮุวาไลฮิวะสลัมมากน้อยแค่ไหนนะครับครั้งที่แล้วนะครับผมได้พูดไปในเรื่องของสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดสลลัลฮุวาไลฮิวะสลัมในเรื่องของการตื่นนอนเนี่ยพูดไปแล้วสุนนะของท่านนบีสุลลัลฮุฮิวะสลัมในเรื่องของการเข้าห้องน้ําการออกจากห้องน้ำเนี่ยอันนี้นะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของสุนนะในเรื่องของการอาบน้ําะะหมดนครับ และสุนนะที่ผมจะมาพูดหรือว่าทําความเข้าใจให้กับบรรดาท่านพี่น้องในวันนี้นั่นก็คือในเรื่องของการแปลงฟันถือว่าเป็นสุนนะที่คนเนี่ยมักจะพูดสุนนะแบบนี้เนี่ยน้อยมากเพราะว่าเป็นสุนนะที่เป็นเรื่องที่เป็นปีกย่อยและท่านอับดุลลอฮนฮุส,สัมเนี่ยกล่าวไว้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สําคัญและเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับฉะนั้นในการดาเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยมุสลิมเนี่ยนะครับจะต้อง แปลงฟันจะต้องถูฟันเนี่ยหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งด้วยกันเพราะว่าท่านนบีสุลต่านฮุอาไลฮิอัลสลัมเนี่ยทรงทรงมีความต้องการปรารถนาอยากจะให้อุมมะของท่านนบีเนี่ยแปลงฟันในทุกๆเวลาเลยเหมือนที่ท่านนบีได้บอกว่าเล่าละอัน أ ش و ิ على أمة ل น مرضوهم بالسواك إن كل صلاة ี ن บันทึกโดยบ ب คารีและก็มุสลิมท่านนบีบอกว่าเล่าละอัน أ ล و อุมมะตีท่านนบีบอกว่า ถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลำบากต่อประชาชาติของฉันแล้วเนี่ยนะและอมรตูหุมฉันจะสั่งใช้ประชาชาติของฉันทั้งหมดเลยเนี่ยบิสซิวากีอินดดกุลลิอลาตินให้ทำการแปลงฟันหรือว่าถูฟันในขณะที่ทำการจะทำการละหมาดในทุกๆครั้งเลยฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านถ้าหากว่าเรามาตรวจสอบทั้งตัวผู้พูดเอง แล้วพี่น้องทุกท่านเราจะละเลยนะครับเรามักจะเพิกเฉยในเรื่องของสุนัขที่มันเป็นสุนัขที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านถ้าหากว่าเราเนี่ยบอกว่าเรานั้นรักละสุมาฮานะหัวตาลาสุนัขที่มันเป็นสุนัขในกิจวัตรประจําวันเนี่ยเราก็จะต้องนํามันมาปฏิบัติให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าในเรื่องของสุนัขของท่านนับสุลอลามวะลาฮูะอยฮิวะซลแลมนั้น มันเป็นคุณลักษณะหนึ่งที่มันบ่งชี้ว่าเราเนี่ยรักอัลลอฮฺสุบฮานะฮาระจริงๆหากว่าเราปฏิบัติตามสุนนะอย่างจริงจังในแต่ละวันเนี่ยมุสลิมจะต้องถูฟันหรือว่าแปรงฟันเนี่ยกว่า20ครั้งด้วยกันเพราะว่าอะไรละ่เระเพราะว่ามุสลิมเนี่ยจะต้องละหมาดฟัตดูเนี่ยห้าเวลาใช่ไหมครับจะต้องละหมาดฟัรดูห้าเวลาและสุนนะต่างๆเช่นละหมารดรอวะติละหมาดละหมาดรอวาติปหรือว่าละหมาดดูฮะละหมาดวีเจสนะครับและละหมาดอื่นๆอีกมากมายเนี่ย คือถ้าหากว่าเราได้ได้นำมารวมกันเนี่ยนะครับมันก็ประมาณ20กว่าการละหมาดของเราเนี่ยมันมันทำให้เรารู้ว่าท่านนบีุลเลาะหละฮและอิวสลฮมเนี่ยต้องการปรารถนาอยากจะให้เราเนี่ยแปลงฟันมากถึงขนาดนี้ฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ได้มองถึงคุณค่าความสําคัญที่ท่านนบีุลเลาะห์ละฮและฮิวสลฮมต้องการเลยท่านบบดุลเลาเล่าละอานะชุกอ่าละอุมมะตี ถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลาบากต่อประชาชาติของฉันเนี่ยนะครับละอามรตุุ้มท่านมีบอฉันเนี่ยจะสั่งใช้พวกเขาเลยนะให้พวกเขาเนี่ยทำการบิสิวากีทําการแปลงฟันนะครับออินเดกุลหรือลาทินขณะที่ทุกๆในการทำทำการละหมาดเลยนะครับฉะนั้นในแต่ละวันของเราเนี่ยรอละหมาดไม่น้อยกว่า2ี่สิบครั้งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัดดูฮ้าเวลาไม่ว่าจะเป็นการละหมาดซุบฮี กาละมาซุฮงรีกาละมาดอัษรีกาละมามัะริบกาละมาอิชาหรือว่ากาละมาดสุนัตต่างๆที่เป็นกาละมารอวาทิ่ละมาดูฮาก็ดีแล้วเวลาที่ท่านนบีสอดร้องฮุอาและฮิวะสลัมเนี่ยนะครับเวลาท่านนบีสอดร้องสลัมเนี่ยกลับเข้าบ้านเนี่ยพี่น้องสิ่งแรกที่ท่านนบีจะทําก็คือการแปลงฟันนะครับสิ่งแรกที่ท่านนบีจะทําก็คือการแปลงฟันเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านหญิงไอิสลามรดิอัลลอฮฺอ้างหาบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นะครับเวลาที่ท่านบีสอลล่าฮัาและฮิวสลัมออกไปด้านนอกแล้วเวลากลับเข้าบ้านมาเนี่ยสิ่งแรกประการแรกที่ท่านบีจะทําก็คือการแปลงฟันฉะนั้นวันนี้เนี่ยเวลาที่เรากลับเข้าบ้านเนี่ยซึ่งเป็นสุนัขที่มันสําคัญสําคัญแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็ไม่มีเราก็บางคนไม่เคยรู้มาก่อนฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สําคัญมากดังนั้นในทุกๆครั้งที่เรากลับบ้านเนี่ยนะครับก็จงถูฟันแปลงฟัน เพื่อที่จะเพื่อที่เรานั้นจะได้ตรงตามการปฏิบัติของท่านอับดุลสลัมหัวและฮิวสัลลัมฉะนั้นนะครับเวลาที่เราจะทําการอ่านอันกุรานหรือว่าจะทําการอ่านสิ่งที่เป็นหลักการของอัลลอฮ์สิ่งที่เป็นบทบัญญัติที่มาจากฝากฟ้าที่มาจากอัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาที่มันเป็นกาลามุลลอเนี่อันกุรานที่มันเป็นกาลามุลลอเป็นคาพูดของอัลลอฮ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางคนอ่านกุรานไปในสภาพที่กินปากของเราเนี่ยยังมิน คืออ่านไปในสภาพที่ตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้สะอาดฉะนั้นการที่เราจะให้เกียรติอันกุรานก็คือการที่เรานั่นจะต้องทําความสะอาดกินปากของเราฉะนั้นท่านนบีุลล่านฮุอาแลฮิว,วสะซัมได้ทรงกล่าวว่าอัสซีวากูมาตัวฮารุตุลลิลฟามีมารดดตุลลิลร็อบบีท่านนบีบอกว่าการแปรงฟันนั้นน่ะจะทําให้ปากของเราเนี่ยมีความสะอาดนะครับและการที่เราทําให้ปากของเรามีความสะอาดเนี่ย มันก็เป็นที่พึงพอพระทัยต่ออัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวตาจาราเป็นที่เป็นที่พึงพอพระทัยของอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวตาจาราในการที่เราเนี่ยแปรงฟันเพื่อที่จะให้ปากของเราสะอาดฉะนั้นบุคคลที่รักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยท่านนบีุลเลาะห์ละฮละฮิวะสลัมด้ทรงกลาวว่าอตตูฮูรุนเชตุรุนอีมานความสะอาดนั้นน่ะมันเป็นครึ่งหนึ่งเลยของอีมานความศรัทธาฉะนั้นการที่เราจะการที่เราจะสามารถที่จะ สามารถที่จะดูหรือว่าตรวจสอบตัวของเราเองว่าเรามีอีมานหรือไม่นั้นก็คือการที่เราเนี่ยนะจะต้องดูว่าเราเนี่ยสะอาดหรือไม่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการแปลงฟันอย่างเดียวนะครับเราต้องมองไปยังในเรื่องของวิถีชีวิตการเสื้อผ้าของเราในเรื่องของที่หลับที่นอนหรือว่าอาหารการกินของเราเนี่ยมีความสะอาดหรือไม่อันนี้เราต้องพิจารณาพิจารณาตัวของเราเองเพราะว่าเพราะว่าความสะอาดนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องหนึ่งเลย ที่จะทาให้อัลลอฮฺสุบฮานะหัวตาลาเนี่ยพึงพอใจในตัวเราเพราะว่าท่านนบีบอกว่าการแปลงฟันนั้นน่ะจะทําให้ปากสะอาดใช่ไหมและการทําให้ปากสะอาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะทําให้อัลลอฮฺสุบฮานะหัวตาลารีรอพึงพอใจในตัวของเราฉะนั้นพี่น้องเราดาเนินชีวิตอยู่ในฐานะที่เราเป็นบ่าวเนี่ยเราไม่ต้องการกันนั้นหรือกับความพึงพอใจของพระผู้อภิบาล ผู้ทรงสร้างบรรดาชันฟักฟ้าผู้ทรงสร้างผืนแผ่นดินขุนเขาทั้งหลายเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่เนี่ยอัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตาลาเป็นผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดเป็นผู้ทรงบริหารกิจการทั้งหมดเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าหน้าที่ของเราหรือว่าแม้กระทั่งบรรดาซอวฮาบาเนี่ยเขาต้องการอย่างมากที่จะให้อัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาพึงพอใจเขามีความเข้มข้นในการปฏิบัติตามสุนนะ แม้กระทั่งการเดินของท่านนาบีสุลตลลลล่านฮัวและฮุวาซัมซอ่บ้าบางคนเน้นเน้นหนักมากในเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างไรให้เหมือนกับท่านนาบีอบูฮรรัรวรอดิอัลลอฮุวอันฮูเนี่ยพี่น้องไปอยู่กับท่านนาบีลลลนนาาสุลต่านฮัวและฮุวาซัมชัยคามัสิดคือพยายามเป็นบุคคลที่พยายามพยายามในเรื่องของการปฏิบัติตามท่านนาบีเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความเข้มข้นเป็นบุคคลที่มีความ ความระมัดระวังอย่างมากไม่ให้ตัวเองเนี่ยหลุดออกจากการที่จะปฏิบัติตามท่านในีิซอลลัลอฮวอและฮิวะาสลัมฉะนั้นวิถีชีวิตของเราณนะวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามองมาที่คนในชุมชนคนที่เป็นชาวบ้านคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นในโลกโซเชียลของเราบางครั้งพฤติกรรมหลายๆอย่างเราก็อาจจะมีพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมที่มันยังเป็นพฤติกรรมที่มันยังขัดแย้งกับกิตาบุลลฮ์และสุนนะ บนความเข้าใจของบรรดาวฮาบะในเรื่องของมารยาทในเรื่องของมารยาทเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันนั้นเป็นสิ่งที่จะทําให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่ยืนยันว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามท่านนบีคือท่านนบีสอลลัลลอฮวอะลยฮิวสัลัมบูลาที่ท่านนบีดาว่าต่อฮีดเนี่ยดาว่าในเรื่องของชีริกดาว่าในเรื่องของบิดหาเนี่ยนะครับสิ่งที่จะทําให้บรรดาผู้คนตอบรับการดะว่าของท่านนบีก็คือมารยาทเนี่ยเป็นอันดับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ฉะนั้นเราย้อนกลับมาในเรื่องของการแปลงฟันเนี่ยนะครับการแปลงฟันเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับแต่คนในอดีตพี่น้องสวฮาบะเนี่ยเขาพยายามที่จะปฏิบัติตามท่านนาบีเวลท,ท่าะนหนา์ว่าเราละอันชุกอะลาอุมมตีละอัมรตุูุมบิสิวาคีอินดะกุลีลาตินท่านอนับดา,าหบอกว่าามันไม่เป็นความยากลําบากต่อประชาชาติของฉันแล้วเนี่ยฉันจะสั่งใช้ให้บรรดาพวกเขาเหล่านั้นปฏิบัติ ในเรื่องของการแปลงฟันในขณะทําการอําน้ําละหมาดทุกๆครั้งการละหมาดทุกๆครั้งเลยเมื่อบรรดาลซาบะได้ยินแบบนี้พี่น้องต่างก็เรียบรุษหน้าเพื่อที่จะปฏิบัติตามสุนนะเขามีความดีใจในเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีและได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวาตาลาได้มีและพอไปอยู่ในสวรรค์เนี่ย ก็ได้มีโอกาสดำเนินชีวิตอยู่ร่วมนั่งใกล้ชิดกับบรรดาสาบะ้านเนื่องมาจากว่าเขาเป็นบุคคลที่ปฏิบัติตามุนนะและมีมารยาทอันยิ่งใหญ่ฉะนั้นอัลลอฮ์ถึงฉะนั้นท่านอับดุลลอฮ์วะฮะเลห์อัลสลัมเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าอินนามันอะฮับบะกุมอิเลียแท้ที่จริงบุคคลที่เป็นที่รักยิ่งณที่ฉันว่าอัลกรอบะกุมมิหนีมาจลิสันย้อมมันกิยามะ และจะมีตําแหน่งสถานที่นั่งใกล้ชิดกับฉันมากที่สุดเลยในวันักียามาเนี่ยก็คืออาหาซินนกุมอัคลาก็คือการที่เราจะมีมารยาทการที่เราจะมีโอกาสนั่งใกล้ชิดกับท่านนบีนั่งติดกับท่านนบีเนี่ยท่านนบีบอกว่าคนที่อยู่อยู่ในวันักียามาและมีโอกาสนั่งร่วมใกล er. ้ชิดกับฉันเนี่ยก็คือบุคคลที่มีมารยาทอันดีงามนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถูกเราทั้งเราทุกคนเนี่ยถูกมองว่าสิ่งอื่นเนี่ย มันมันสำคัญกว่าเรื่องของมรารยาทเรื่องของการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบดุลอสลลัลลอฮิวะฮัสลัมนะครับแล้วเรื่องของสิ่งที่เป็นสุนนะเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็คือเป็นหนึ่งในเรื่องของมรารยาทในการวางตัวในสังคมไปเรื่องของมรารยาทในเรื่องของการวิถีชีวิตของเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากถ้าหากว่าเราเป็นมุสลิมเป็นเป็นบุคคลที่สอนศาสนาเนี่ยนะครับ เราเป็นบุคคลที่สอนศาสนาแล้วเราไม่เคยแปลงฟันเลยพี่น้องลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรสิ่งที่ตามมาก็คือความความไม่เหมาะควรในการที่จะเป็นบุคคลที่จะมานําเป็นผู้นําในการที่ตัวเองก็ยังไม่เป็นบุคคลที่มีความอาแต่สอนให้คนอื่นมีความอาเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมารยาทเหมือนกันฉะนั้นในเรื่องของการแปลงฟันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สําคัญและยิ่งใหญ่ที่หลายหลายคนเนี่ยก็มองข้ามนะครับ ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สําคัญมากผมอยากจะมาพูดถึงประโยชน์นะครับที่เราจะได้รับในเรื่องของการแปลงฟันเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเราเนี่ยจะได้ทาให้อัลลอฮฺสุบฮานะฮหัวตะลาพึงพอใจเลยเป็นอันดับแรกการที่เราแปลงฟันก็คือการที่เรานั้นได้ทาให้อัลลอฮฺสุบฮานะฮหัวตะลาพึงพอใจเลยเป็นอันดับแรกสองจะทําให้เราเนี่ยมีปากที่สะอาดนี่คือประโยชน์ของมันนะครับสาหรับวงการแพทย์เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไปดูในวงการแพทย์เนี่ย ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไม้ข่อยไม้ซีวากที่ท่านท่านนบีได้กล่าวว่าเราละอานใชุกราละอุมมะจีละอามารตุหุมบิซีวากิคำว่าซีวากเนี่ยแปลว่าไม้ข่อยเนี่ยนะครับที่นํามาแปลงฟันนั้นนะ่ะมันมีส่วนประกอบของสารที่มีประโยชน์มากมายมีประสิทธิภาพในการบํารุงรักษาเหงือกและฟันของเราให้คงทนถาวรยาวนานนี่วงแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งค้นพบว่า ไม้ซีวักที่เป็นไม้ที่บรรดาที่คนในอดีตเนี่ยเขาใช้กันเนี่ยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยบรรดาวงการแพทย์ได้ทําการตรวจสอบแล้วพบเจอว่ามันมีสารที่จะทําให้ฟันของเราเนี่ยคงทนยาวนานแต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติตามสุน,นัขของท่านนบีุสซลร์วัลวาเล่บุซัมตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะพบว่าสุนนขของท่านนบีเนี่ยมันมีความล้าหน้ามากกว่าวงการแพทย์และก็สิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับโลกดุนยาใบนี้คือแม แค่เรื่องของกุฎอ่านเรื่องเรื่องของสุนัขอิสลามเนี่ยเป็นเรื่องที่สอนเราในทุกมิติของการดําเนินชีวิตอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบ่งมรดกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆมาก finished. มายเนี่ยอ,อิสลามเนี่ยสอนเราให้เราดําเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางสังคมแล้วสามารถอยู่ร่วมได้ในทุกมิติ แต่การอยู่ร่วมของเราจะต้องอยู่ร่วมบนพื้นฐานที่มันไม่ได้ขัดแย้งกับกีตาบุลและสุนัขบนความเข้าใจของบรรดาซอฟาและสิ่งที่จะทิ้งไม่ได้ก็คืออัลนหวแล้วอ่อบอกว่าการรักกันเผื่อล้อกธเกลียดกันเผื่อเหรและและในเรื่องของบรรดาบรรดาวงการแพทย์เนี่ยเขาได้ค้นพบว่าไม้สิวากเนี่ยมันมีสารต่อต้านแบคทีเรียและมันก็มีสารที่ทําความสะอาดฟันและมีสารที่รักษาให้ฟันของเราเนี่ยคงทน และมีสารที่มีกลิ่นหอมสดชื่นนะครับฉะนั้นในเรื่องของการแปลงฟันเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในสุนนะที่ท่านนาบีสโลตล้อหัวและฮิวสัมได้กำชับท่านนาบีบอกว่าถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลาบากถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีความยากลาบากใดๆนะในการที่จะแปลงฟันเนี่ยท่านนาบีบอกว่าท่านนาบีเนี่ยจะสั่งใช้ให้อุมมาของท่านเนี่ยแปลงฟันในทุกๆก,การอาบน้ําละหมาดในทุกๆละหมาดเลยนะครับฉะนั้น ในเรื่องของสุนัขของท่านนาบีสุลตัลฮวาและฮิวัสลัมเนี่ยเราพยายามที่จะเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะบกพร่องบ้างนะครับบางครั้งเราอาจจะพลาดบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของเราในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะครับฉะนั้นเราพยายามถ้าหากว่าเราเป็นบุคคลที่พยายามเนี่ยอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวาตาละจะพึงพอใจเราอย่างแน่น,นอนแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ไทำอะไรเลยสุนัขของท่านนาบีก็ไม่ได้ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเป็นปีกย่อยในเรื่องของศาสนาเนี่ยเราก็ไม่ได้เนี่ยแน่นอนถ้าหากว่าเราไม่มีความพยายามเลยนะอัลลอฮุซุบฮานะอูวาตเราก็จะไม่ทรงพึงพอใจเราอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็อยากจะขอดุอาขอดุอาให้กับตัวผมเองและก็บรรดาพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เป็นมุสลิมที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับยืนหยัดอยู่บนสุนนะอยู่บนหลักอาคีดะหลักความเชื่อที่ถูกต้อง ตลอดจนบนการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เป็นมารยาทที่เป็นในเรื่องของปีกย่อยศาส,สนาต่างๆเนี่ยขอให้พี่น้องทุกท่านเป็นบุคคลที่อรรถสุบหานะฮอหัวตะลาให้เราเนี่ยยืนหยัดมั่นคงมีหัวจิตหัวใจที่มั่นคงอยู่บนศาสนาของอรรถสุบหานะฮอหัวตะลาด้วยเถิดอาเมนอยาราบนาลามีน,น,มนสุดท้ายนี้ผมก็ขอจากราท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับอากูลูกอหลีฮะดะ واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته